สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับคลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเหรียญที่ FC ทางบ้านเนี่ยได้ส่งมาขายให้ผมนะครับมูลค่าหน้าเหรียญเนี่ยไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าได้รับเงินสดไป 3,000 บาทนะครับสังเกตดูนะครับมีอยู่ไม่กี่เหรียญนะฮะถ้าเป็นมูลค่าหน้าเหรียญก็นะครับอันนี้เป็นเหรียญ10 บาทนะฮะ10 บาท11 บาทนะฮะ16 บาท21 บาทนะครับแล้วก็21 บาท50 สตางค์เท่านั้นนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะแลกได้ที่นี่นั้นในราคา 3,000 บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเกิดว่าใครที่มีเหรียญที่ผมจะแนะนำชุดนี้ก็นะครับยินดีที่จะรับแลกให้ในราคา 3,000 บาทนะครับมาดูข้อมูลครับเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะจาก FC ทางบ้านนะครับดูง่ายๆแต่ว่าขายกันได้จริงนะครับช่องทางติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้ในคลิปนะฮะตั้งใจดูนิดหนึ่งนะครับ มาดูข้อมูลของเหรียญแรกกันนะครับเหรียญแบบนี้มีราคานะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีให้เห็นในท้องตลาดด้วยหลายคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็นร้านของชำเนี่ยก็ยังพบเจอนะครับถ้าเกิดว่าท่านนำไปใช้เนี่ยไปใช้จ่ายก็จะมีมูลค่าเพียงแค่10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าท่านมาแลกที่นี่นะครับได้ขั้นต่ำเนี่ย100 บาทขึ้นไป นะครับสังเกตดูนะครับเป็นเหรียญอะไรนะฮะก็ถือว่า10 เท่าของหน้าเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ ด้านหน้าเนี่ยเป็น2พระองค์นะฮะคือในหลวงรัชกาลที่5และก็รัชกาลที่9แบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้นะครับมาแลกกับผมเลยเหรียญละ100นะฮะถ้าไม่ผ่านงานใช้ก็ประมาณ120นะครับถ้าสภาพไม่ดีเท่าไหร่ก็ประมาณ101นี่ฮะด้านหลังเป็นครุฑแบบนี้นะครับเดี๋ยวเอาไปใช้นะครับถ้าไปใช้ก่อนนี่ก็มีมูลค่าเพียงแค่10 บาทเท่านั้นถ้ามาแลกที่นี่ก็100ขึ้นนะฮะ10 เหรียญก็พันขึ้นอยู่แล้วถ้า100 เหรียญก็เป็นหมื่นนะฮะประมาณนี้ นะครับสังเกตดูนะครับเนี่ยฮะถ้าเกิดว่าใคร นะครับมีอยู่ก็นำมาแลกได้นะครับติดต่อช่องทางทาง ID ของเรานะครับที่ขึ้นบนภาพหน้าจอขณะนี้นะครับมี4ช่องทางในการติดต่อนะครับ มี ID ให้นะครับมี QR code ให้ยิงนะฮะ ส่งภาพมาได้เลยนะครับนับมาได้เลยใครมีจำนวนมากๆนะครับแบบนี้ครับเหรียญที่2ครับเป็นเหรียญอะไรนะครับเหรียญ5 บาทนะครับ เหรียญ5 บาทนี้ก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่านำไปใช้เนี่ยก็ราคาก็5 บาทแน่นอนแต่ถ้ามาแลกที่นี่จะได้ไม่ต่ำกว่า300 บาทขึ้นไป นะครับเป็นเหรียญ5 บาทอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะบอกจุดสำคัญนะครับ จุดสำคัญของเหรียญนี้ที่เพื่อนๆเขามีก็คือเป็นเหรียญปีนี้ฮะ ปี 2546 นี่นะครับปี 2546 แลกที่นี่ได้300 ขึ้นไปนะครับต่อเหรียญนะฮะ ถ้าใครพบเจอนะครับสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนี่ย300ถ้าสวยหน่อยคมๆแบบนี้ก็400 บาทให้ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีปี 46 นะครับเหรียญ5 บาทนะครับเหมือนชุดนี้นะครับยินดีรับซื้อเลยทุกเหรียญในชุดนี้ซื้อหมดนะฮะ ต่อที่เหรียญ5 บาทครับ เหรียญ5 บาทอีกรุ่นหนึ่งนะฮะนี่ก็เป็นในชุดที่เขาส่งมา ก็คือเป็นเหรียญ5บาทพระเศียรใหญ่ เหรียญ5บาทพระเศียรใหญ่นี้ต้องบอกว่านี่ครับถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะเก็บเนี่ย ผมแนะนำให้เก็บปี53นะครับปี53 51นะฮะ51ที่เป็นแบบบางพระเศียรใหญ่นะครับก็ลองเก็บสะสมไว้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญนี้ฮะ เหรียญนี้ครับเป็นปี 2551 นะครับต้องบอกว่าเจอหลายเหรียญแล้วนะครับผมได้รับหลายเหรียญแล้วนี่ก็อีกเหรียญหนึ่ง นะฮะที่ผู้ชมทางบ้านเนี่ย ได้นะครับนำมาขายให้กับเรานะครับเหรียญนี้ดูไม่ยากนะครับปี51แบบบางเนี่ย นะครับดูไม่ยากเลยนะครับขอแค่เพื่อนๆเนี่ยนะครับจับเหรียญของคุณให้ดีแล้วก็แค่หมุนแค่นี้ เองฮะจุดนี้ทำให้มีราคา ถ้าสมมติว่าเป็นของขวางแบบนี้สภาพสวยๆของผมเนี่ยเป็นพันนะฮะต่อเหรียญนะครับ 1,000 นะ ถ้าไม่ใหม่คมๆเนี่ยนะครับปี51นี่นะครับถ้าหมุนแล้วปรากฏว่านะครับเนี่ยหมุนไปข้างๆแบบนี้นะ แล้วปรากฏว่าพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเป็นขวางแบบนี้หรือตรงขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้มีราคาเลยนะครับ ถ้านำไปใช้นี่5บาทนะฮะ ถ้ามาขายที่นี่1,000นะถ้าตรงขึ้นแบบนี้เนี่ยนะครับจะได้ 2,000 เลยนะต่อเหรียญนะครับ ถือว่านะครับมีราคาสูงนะครับนี่ฮะลองดูนะครับลองหาดูนะใครที่มีร้านของชำหรือว่าอยู่กับเหรียญเนี่ยถือว่านะครับมีโอกาสมากเลยที่ได้เจอเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับมีราคาซื้อขายนะครับ อีกเหรียญหนึ่งครับอีกเหรียญหนึ่งที่ FC ทางบ้านส่งเข้ามา เนี่ยฮะเป็นเหรียญ1บาทนะครับเหรียญ1บาท ปีนี้ฮะ ปีนี้สังเกตดูนะครับ เนี่ยฮะปี 2533 เหรียญ1บาทนี้นะครับต้องบอกว่านี่ครับเป็นพศที่ติดอันดับ1เนี่ยที่มีการเล่นหาคือ 2529 นะครับ 2529 นี่ผมรับซื้อแบบไม่อั้นนะครับถ้าใครมีนะดูแค่พศพอขอให้เป็น 2529 ดูจุดนี้นะฮะดูจุดนี้ฮะดูจุดตรงนี้นะฮะ ขอให้เป็น 2529 มีราคาเลยแต่เหรียญนี้ไม่ใช่ 29 ทำไมถึงขายได้ ปี 2533 เนี่ยก็จะมีบางเหรียญเนี่ยสามารถที่จะขายได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้านำไปใช้1บาทถ้ามาขายนะฮะใหม่ๆคมๆนี่ 1,000 นะครับถ้าสภาพอย่างนี้ก็ไม่ต่ำกว่า500แล้ว นะครับถ้าลองนึกดูนะครับถ้าเกิดว่าท่านมีสัก 10-20 เหรียญเนี่ยเป็นเงินหลายบาทเลยนะครับเพราะนั้นนะครับลองสังเกตดูนะครับปี 33 นะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีเหรียญปี 33 จับพลิกเหรียญก่อนนะฮะพลิกเหรียญมาอย่างนี้ เห็นไหมฮะ พลิกเหรียญกลับมาแบบนี้ถ้าสมมติว่านะครับหน้ากับหลังนี่หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้เนี่ย มีราคาเลยนะครับมีราคาเลยนะครับอย่าไปใช้นะครับเอามาขายให้ผมได้นะครับผมรับซื้อเนี่ย นะครับขอให้ด้านหน้าตรงขึ้นแล้วก็ด้านหลังเนี่ยหันไปทางเดียวกันแบบนี้ ในปี 533 เนี่ย นะครับส่งมาขายได้เลยนะครับผมขึ้นภาพหน้าจอให้อยู่ช่องทางติดต่อนะครับเห็นไหมครับ นะฮะมี4ช่องทางนะฮะ3 Line ID แล้วก็ QR Code ให้ยิงอย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับเพื่อนๆเดี๋ยวติดต่อไม่ได้นะครับนี่ฮะแบบนี้นะครับขายได้และอีกเหรียญหนึ่งเหรียญสุดท้ายเหรียญสุดท้ายเนี่ยเหรียญสุดท้ายเนี่ยนะฮะผมต้องอธิบายให้เพื่อนๆฟังนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวเพื่อนๆไปเจอเนี่ย เดี๋ยวสมมุติว่าไปขายในราคาที่ถูกๆนี่ไม่ใช่นะเดี๋ยวอธิบายจุดสำคัญให้ฟังนิดนึงก็แล้วกันนะครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยนะครับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะ50สตางค์เนี่ยนะฮะ ปี 2500 เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตนิดหนึ่งนะฮะจุดสังเกตนี่จุดง่ายๆเลยนะครับที่ นักสะสมเนี่ยเขาสังเกตกัน นะครับใครมีเยอะๆนี่ลองสังเกตดูถ้าสมมติว่านะครับ ไอ้ตรงเข็มนี่เห็นเข็มไหม เห็นเข็มไหม เห็นเข็มที่ชี้ลงไหมฮะชี้ลงตรงกลางพอพานเนี่ย ถ้าเข็มตรงนี้นี่ชี้ลงมาตรงหางของพอพานเนี่ยนะครับ ไม่ได้ชี้ลงตรงกลางนะฮะ50สตางค์นะครับไม่ใช่25สตางค์นะ ถ้าสมมติว่านะครับตรงนี้นี่เข็มเนี่ยชี้ลงตรงหางพอพานเนี่ย หลักหมื่นนะ หลักหมื่นนะฮะถึง 50,000 เลยขึ้นอยู่กับสภาพว่าจะสวยหรือไม่สวยแค่นั้นเองถ้าสภาพแบบนี้ก็เป็นหมื่นแน่ๆล่ะนะครับ ใครเจอนะครับเหรียญ50สตางค์นะฮะ ที่ชี้ลงตรงหางพอพานนะครับแต่เหรียญนี้ไม่ได้ชี้ลงตรงหางพอพานทำไม Siam Channel ถึงซื้อกับเพื่อนๆทางบ้านอยู่ในชุด 3,000 เพราะเหรียญนี้มีความพิเศษครับคือแบบนี้ ลองดูนะครับ นะฮะเห็นไหมครับมีความพิเศษก็คือนะครับพระบรมรูปของพระองค์ท่านในขวางมาแบบนี้เหรียญแบบนี้นะครับผมรับซื้อเฉพาะสภาพที่ดูได้นะฮะสภาพดูไม่ได้ผมไม่รับนะครับเพราะว่ามันมีเยอะนะครับมีเยอะมากๆนะครับถ้าสภาพแบบนี้ก็ถือว่าดูได้นะครับไม่ได้สวยอะไรนะฮะเพราะว่ามีสนิมเนี่ยก็ถือว่าดูได้มีพระบรมรูปของพระองค์ท่านให้เห็นเพราะส่งมาส่วนใหญ่นี้จะเรียกตุ้มเป๊ะเลยเหรียญรุ่นนี้นะฮะจะกัดกร่อนเยอะมากเลยนะครับขอเป็นสภาพดูได้หน่อยนะครับถ้าเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับนี่ฮะเป็นขวางแบบนี้ นะครับหมุนแล้วขวางแบบนี้ผมรับซื้อให้นะครับนี่คือชุด 3,000 บาทนะครับใครพบเจอนะครับชุดนี้นะฮะอยากติดต่อมาขายก็บอกอีกทีหนึ่งครับนี่คือช่องทางติดต่อนะครับมีด้วยกันทั้งหมดนั้น4ช่องทางนะครับขอแนะนำเพื่อนๆนักสะสมทุกท่านนะครับที่เพิ่งเข้ามาดู Siam Channel ครั้งแรกยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับฝากกดติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อไม่ให้ท่านเนี่ยพลาดในการอัปเดตข้อมูลการรับซื้อจาก Siam Channel และก็ข่าวสารตลาดนักสะสมอย่างรวดเร็วทันใจนะครับสำหรับใครที่ต้องการเป็นสมาชิกก็สมัครสมาชิกหน้าช่องครับนะครับกดคำว่าสมัครแล้วก็ กด2ขั้นตอนนะครับก็เป็นสมาชิกของเราได้แล้วครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ